สวัสดีครับ ที่เห็นตรงนี้คือรองเท้า Adidas นะครับ นะครับเป็นรองเท้า ที่ ในสเปคของรองเท้านี้เป็นบาสเกตบอลนะฮะ นะครับ ก็ ผมขายนะครับคู่นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สภาพหนังยังใหม่อยู่เลยนะครับเพราะว่า ใส่ไม่ได้นะครับผิดไซส์นะฮะ นะครับ ก็ขายทิ้งเลยแล้วกันนะครับ ใครที่มีไซส์ขนาดเท่ากับเท้าตัวเองนะครับ นะครับน่าสนใจนะครับราคานี้ซื้อมานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับคู่นี้นะครับตอนลดราคานะครับ นะ ถ้าราคาเต็มก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ ขายเพียงนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัว นะครับพื้นผิวรองเท้านะครับเป็น หนังนะครับเป็นหนัง พี ยู นะครับ นะฮะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายนะครับลุยน้ำได้นะครับ พื้นรองเท้าก็จะเป็น พื้นแบบบาสเกตบอลนะครับหนึบๆหน่อยนะฮะ ครับมีกาดตรงช่วงนี้นะครับเป็นกาดพลาสติกแข็งนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ upper นะครับ upper ด้านบนเป็น พี ยู นะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีลาย Adidas นะครับด้านข้าง ไซส์นะครับนะครับไซส์ก็จะเป็น เอาเป็น Japan นะครับ ยี่สิบหก สองร้อย หกสิบห้า นะครับ มิลนะครับก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ นะครับมันก็ ใส่ได้ครับแต่ว่ามันจะชนปลายนิดนึงนะครับผมก็เลยไม่ใส่เพราะเจ็บเท้านะครับ มันต้องเผื่อ ครับคนที่เท้าประมาณ ยี่สิบหก นี่เหมาะเลยนะครับใส่ได้พอดีนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนอื่นก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ นะ รองเท้าคู่นี้นะครับเป็นรองเท้า ซื้อจาก ห้างนะครับ ร้านซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ก็คือของแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับโลโก้กันหน่อยนะฮะ นะครับ นิดนึงนะครับกล่อง ของแท้นะครับ ผมซื้อมาจากห้างนะครับ ซูเปอร์สปอร์ตออนไลน์นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ นะครับ ทักแชทนะครับ ทักไลน์เข้ามานะครับ ราคานี้นะครับ รวมส่งเลยนะครับ นะครับ ถ้าสั่งมาก่อน อ่า ก่อนเที่ยงหรือก่อนบ่ายสองโมงนะครับ เราส่งให้ภายในวันนี้เลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ